สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคกสิภาพพี่พาน้องไปพบกับตาฝันแม่นครับ ไปแสดงความดีใจกับเราเนาะครับพี่น้องครับซึ่งขณะนี้คุณตาฝันแม่นเพิ่นก็อยู่กับทีมงานนะครับ งวดนี้เลขคุณตาฝันแม่นเขาครับพี่น้องครับ แม่นสมความเล่าลือดีครับ เพิ่นให้มาเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดครับ งวดนี้เขาเต็มๆครับ ส่วนสิเป็นจังไดสำหรับงวดต่อไปพี่น้องก็ รอติดตามต่อไปเด้อครับพี่น้องครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีเด้อครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องผู้ที่พลาดหวังในงวดนี้ครับ ก็บ่ฮู้ว่ามีพี่น้องโชคดีกับคุณตาฝันแม่นกันบ่เนาะครับ แต่ว่าก็ ถ้าผู้ใดติดตาม คุณตาก็น่าจะโชคดีอยู่เนาะครับพอเลขบ่หลายหางครับเอาตามส พาโชคมาครับมาฟังนำกันครับ
นายรู้แล้วมันบ่
รู้แล้วเขาเจ้ามาเรื่องนี้เลี้ยงแถวกันอยู่นี่มือ
บ่ว่าเพื่อนวันที่
หลายโพดโอ้ยมันสิหลายโพดที่เขาบอก เสี่ยงหาเขามาอีกว่าจัน
คันมันเขียนลงใส่เก้าสองกับมีบ่ปู
ตัดออกที่ อ่า อันนั้นมันเขียนก่อนไปสินี่ ว่ามันหลาย
เลขคุณตา
คันแม่นเอาแต่สามคู่แรกนี่
โอ้ย
กระดาษอยู่ต้นมะม่วงไปใส่ละปู
ใส่
กระดาษที่มาติดไว้ต้นมะม่วงกับต้นขาม
ที่ออกออกโอเคครับวันนี้
กี่ออกแล้ว
อ่าคุณไม่
เพราะว่าเลขออกแล้วเด้เนาะ
เรียกออกแล้ว เรียกออกบอกอ้วนแน่นมาบอกคนนี้
อ๋อ จ้า
ว้ายเขาจังเป็นหยังเอาว่าท่านเรียกโจ้ไม่ว่าท่าน
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
นี่เราเขาบ่ได้ซื้อว่าท่าน เขาบ่ได้บอกปัญญาคนเมาว่าท่าน อ่า มาแต่จากมันออกก็เลยผมจักแล้วกัน ก็ยังมาฉีกแล้วก็มาฉีกตัวนั้นออกก็มาฉีกนี่นี่ออกเลย เขาก็เลยไปพับไว้ในถุงยำ ว่าโอ้ย แต่มันกูบ่ฉีกก็ทันออกสิไข่นออ้วนว่าซั่นว่าโอ้ยเจ้าบ่ฉีกเพราะอ้วนมันเห็นเด้
ค่ะ
เก้าสองสองเก้า
เก้าสอง
เออเก้าสองสองเก้ากลับพร้อมดิ
ค่ะ
มันท่านเขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
โอ้ยเขาทั้งบนทั้งล่างยังว่าโอ้ยคุณมาชี้ได้ได้แต่สนใจจนว่าให้เนาะ ได้เลยเขียนว่าเจ้าเปลวออกเฮ็ดหยังว่าซั่นมันหลายว่าซั่นดอก เขาบอกเกี้ยงเขาอยากได้หน่อยๆนึงที่ว่า
น้อยๆก็ถือว่าถือกแล้วปู
ฉันนี่
ถือกแล้วที่ละเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
โอ้ ยกันเจ้าพ่อจีมันเขาทั้งผลทั้งเอามาติดไว้น้ำกันอยู่ปุ่มไว้หันเป็นอย่างว่าซั่นโอ้ยบ่บ่ว่าซั่น มันหลายเขาว่ามันหลายว่าซั่น
คุณตาว่าเขาทั้งเก้าสองแต่เก้าสองคุณตาบ่เขียนลง เราย่านมันหลายโต แม่นบ่ตา
อืม
ย่านมันหลายโตว่าสั่นพี่น้องตามที่จริงแล้วเขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
หลายโตโพด โอ้เสียดายเลยแบบ บอกว่า
ผู้ชายดำ
ว่ามันแล่นเฝ้ามาบอกบอกแล้วมันก็แล่นกลับขึ้นไปหามันจ้างลูกมัน
อืม
ล้อมหัวเอาหินลงอันน่ะ จ้างลูกชาย เขาก็เลยเฮ็ดก็เลยยากเอาเอาเราเอายาไปตู้ให้เขากิน เอาสิพงจากที่ไปบอกคนหน้าไปบอกเอาคนเมื่อหันที่ไอ้แลนมาบอกจังจังบวนนี่
โอ้คือพ่อแล้วปูปูว่าเป็นผู้ชายผิวดำร่างใหญ่
เออเออ
จ้า
นะ
ผู้ชายผิวดำร่างใหญ่เนาะ
อืมอืม
มาหาปู
งาน
ก็เป็นปูดำ
โอ้มันครับ แล้วมันนั่น มัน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 เราหมด
นี่ค่ะพี่น้อง
หมดทวนปูดำจันสี
ปูดำจันสี
อ่า
บ่แม่นปูดำแสนสิริจันทาบ่
จักเลย
แม่นบ่
ปูดำจันสีว่าซั่น เพิ่นมีเมียอยู่นำกันสองคน เมียเพิ่นเพิ่นเป็นชีพราหมณ์ เพิ่นบ่ได้แถหัวดอกเพิ่นลงขาวว่าซั่น
จ้า
ว่า โอ้ ปานนั้นบ่เนาะ อ้ามีความมั่นใจเขียนไว้ซะนี่ศูนย์เจ็ดเก้าซะนี่ ผมนำมันไปพุ่นเด้ไปบอก ความฝันอยู่ เนี่ยมันถึงบ้านมันถึงวัดมันถึง โอ้ปานนั้นพันเปอร์เซ็นต์เด้อ เสียนเลย ปานนั่นสิเออชี้รถเขาเจ้ามาไล่บอกเขาเจ้าชี้รถแล้วสั่น สันนี่
อืม
ก็เลยรถชุ่มนี่ออกหามันหน่อยนะพอเอาของบางง่ายมาใส่
อืม
อ่าของน้องเนี่ยมาใส่ มันก็เลยถิ่มสตี้เก้าสองสองเก้า มันก็โอ้ว่าจังเสียหัวระบาดนี่ว่ะ
อืม
บาดมาเบิ่งเลขแล้วมัน มันก็ติดเก้าบานบาดมันบ่มีเจ็ดมันบ่ ศูนย์มันมีอยู่ มันหังอยู่ทั้งหน้าเป็น มันศูนย์หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้าเก้า แม่นบอกเลขบอก
แม่น
เออ
หนึ่งห้าเก้าละเลขสามตัว
เออ โอ้
เอาปูฝัน
เกียบแล้ววะ
มันแรงขอเพิ่นในอีกในเด้อปู
พออยู่ พอเสด็จพิชาดอกไม้ดอกไม้มาถวายเพิ่นอยู่
ค่ะ
ขันบกเบงขึ้นแล้วเอาขันบกเบง
นี่วันพระพอดีเนาะ
เออวันพระวันเพ็ญได้ไหม
อืม
ฮะ
อ้าว เดี๋ยวมือเอินมาติดตามความฝันคุณตาไม่ฮะแล้วฝันตองวด
มันแล้ว
ฝันแม่นอีหลีสมซื่อ
พุ่นละ สองสามมือสี่มือ
ค่ะ
ห้ามือพลาจังค่อยมา
นี่ตั้งแต่ตองวดเด้อพี่น้องเด้อ
แต่คันเขียนคันฟันให้เขียนไว้เรามันบ่ลืมดอก
ค่ะ
ก็ได้ คันบ่เขียนคือลืมเลย มันความจำมันเสียมแล้วเรื่อง
อยู่นี่ก็คือภูมิปูองค์ดำ
เป็นพุ่มปูองค์ดำ
ปูองค์ดำให้โชคแล้วงวดนี้ หลังจากว่าเขามา
เออ
หลายงวด
การพักไปพักไปหลายงวดเติบเนาะปูเนาะ
เออ
ที่บ่ได้มาทายถ้ำปู
เออ
มานี่พ่อกลับมาทายถ้ำกับเข่าโป่งเลยเด้อค่ะ เข่าโป่งเลย ปูว่าขันเราบ่ตัดเก้าสองออกนี่ เข่าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ยเสียดาย
นี่นะคะ
ยายเขาบอกอยู่
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนั่นก็จะโศกหมานน้ำคุณตาอยู่
สิตัดออกดอกเข้าสองนะมันหลายพวกเขามันนั่นมันมาถัดเอาเขาบอกได้ใส่น้ำได้ว่าอันที่
คันได้ซื้อ
โอ้เขาไปติดน้ำกันเนาะว่าซั่นโอ้ยมันหลายเขาบอกเที่ยงว่ามันหลายว่าซั่น อันนี้จังว่าประธานเดียวมามันละนี่เลยโอ้ยเสียดายเดียวว่าซั่น
อืม อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี แอดจะพามาตามต่ออีกเด้อค่ะตามต่องวดประจำวันที่ วันที่หนึ่ง
บาท
กุมภาพันธ์
บาทบาทนี่มันสิออกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ดีเนาะ
จ้า
อืมอืมอืม
ออกตรงวันนี้ปู ออกตรงวันอยู่วันนี้
อืม เออจะออกออกตรงตรงวันละบาท
งวดว่างานมันบออกวันที่สิบหกมาออกวันที่สิบเจ็ด
เออ มันเป็นวันผู้
ค่ะ เอาเดี๋ยวเฮามาตามต่ออีกค่ะ
คันคันมันออกตรงวันนั่นง่ายเลยกัน
บอปู
เออง่ายกว่ากัน เฮามาทวบส่วนเฮาเลยแหมนมาเบิ่งใจ
อืม จ้า
เข้ากันปั๊บเลยพี่
ปูว่าขันออกตรงวันนี่ง่าย
เออ เข้ากันปั๊บเว้นแต่ของผู้อื่นสิมาแทรกแซง
เขาเขาปั๊บ
มาแทรกแซงบ้านเฮาแต่ไปนำเท่านั้น
ค่ะ
ส่วนมากมันจะแต่ไปนำเขา ของเจ้าของถิ่นจังซี่นะไปออกมาของเจ้าของจังซี่ มันเป็นซั่นดิ
จ้า
คนมาเล่นเลขเล่นหวยมันก็ฟังไปมันก็แต่ไปมันก็จังสิแม่นของเขานะ
ค่ะ
ของมันคนบ่ซื้อเลข
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ พ่อแค่นี้ก่อน เดี๋ยวแอดพามาตามแนวทาง
เจ้าว่าหม้อเขาเจ้าท่วง น้องบัวบานเนี่ยเขาเจ้าว่าสิมีโชคอยู่ดิ โอ้ยเราบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นเราก็อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดิล่ะเราบ่เป็นหยังเราตั้งเป็นเรากระเฒ่าซื่อๆว่าซั่น นี่แต่เราสิมีโชคตัวว่าซั่นเด้ล่ะ เฒ่าอันนี้บ่มีแหมเด็กน้อยไปเบิ่ง
อืม
กูบ่มีแห้งแล้วกูก็เลยให้เขาไปเบิ่ง
โอ้
ไปเบิ่งให้คนในสัวว่าซั่นมันเป็นจังไดล่ะว่าซั่น
อะ เอาโชคกับมาแล้วเด้บาทนี่
เออบาดนี้เราว่าบ่มีหยัง
ค่ะ
หยังก็ดีหมดอยู่ไม่แต่เราสิมีโชคว่าซั่นเขาก็เลยมาซื่อๆเขาอีก
จ้า เอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะขอให้โชคดีตามต่องวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ โชคดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อขอแสดงความดีใจกับผู้ที่โชคดีโชคหมานผู้บอท่านได้ได้บอท่านได้โชคก็เฮาก็เอาไม่ค่ะ สวัสดีค่ะ